ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันวัดพระญาติด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ เหรียญหลวงพ่อกัน ทรงเสมาเนื้อทองแดง และเป็นเบี้ยแก้เนื้อตะกั่ว ของหลวงพ่อกัน ที่ย้อนยุค จากปี สองสี่หกเก้า มา อีกเหรียญหนึ่ง ซึ่ง มีความสวยสดงดงาม แต่ว่า ก็จะเป็นเหรียญที่ย้อนยุคมา จากเหรียญต้นฉบับ ด้านหลังก็จะเป็น หลังเรียบนะ ดังจะเห็นถึงความแตกต่างจากเหรียญแท้ได้อย่างชัดเจนนะ ตำหนิอะไรก็ไม่ค่อยที่จะครบถ้วน แต่ว่าเราก็นับถือหลวงพ่อ ในความที่ เราเป็นลูกศิษย์มีความเคารพในรูปของครูบาอาจารย์ที่ประทับอยู่ ก็ถือว่าเราศรัทธา ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของตัวเองอยู่แล้ว ตลอดถึง มีไว้เพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่างในการศึกษาสืบต่อไป นี่ก็เป็นเบี้ยแก้นะ ลงตัวหนังสือว่ารอพอกัน นะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับ เอาหอยเบี้ยแก้มากดลงในดินเหนียว แล้วก็นำเอาตะกั่วมาเท ลงในเบ้าอีกทีหนึ่ง ด้านหลังก็มีการ ลงตัวหนังสือเอาไว้ สำหรับ ปริศนาธรรมที่หลวงพ่อได้แสดงเอาไว้ ก็คือ การที่หลวงพ่อท่าน ได้ มีปฏิปทา ในการที่ เจริญสมาธิภาวนา อยู่เป็นเนืองนิด ทำให้ พลังจิตของท่านนั้นมีความแก่กล้า จนสามารถที่จะแสดงฤทธิปาฏิหาริย์อย่างที่เราได้ศึกษามา ดังนั้น การที่เราลูกศิษย์ลูกหาผู้นับถือในองค์หลวงพ่อท่าน เราก็ควรที่จะดำเนินตามปฏิปทาของท่าน ก็คือการ เจริญอานาปานสติ และเจริญวิปัสสนาโดยพิจารณาว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความตายไปได้ ให้เราพิจารณาถึงมรณานุสติ ที่จะเกิดขึ้นกับเรา แม้กระทั่งองค์หลวงพ่อเองมีบารมีสูงส่ง ก็ยังต้องมรณภาพละสังขารไป แม้แต่ตัวเราก็ต้องเป็นเช่นนี้เหมือนกัน ให้เราพิจารณาอยู่เนืองๆ อย่าได้ขาดตกบกพร่อง มันก็จะทำให้เราเกิดความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยประการฉะนี้แล